หลายอย่างเลยฮะ หนึ่งกระตังมันไม่มีจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อนะครับประเทศก็กำลังถังแตก จะเอาที่ไหนมาซื้อครับสอง นักบินฮะมันไม่ใช่ว่าปีนี้ไปฝึกแล้วปีหน้ามันจะเอา เอฟ สิบหก กลับมาไม่ใช่ มันต้องใช้เวลาท่านผู้ชมครับ หลายปีฮะ อย่างน้อยก็ต้องมีอ่ะ สองสามปีหลักสูตรแบบเร่งด่วน มันก็ต้องมีเหมือนกับที่นักบินยูเครนเนี่ยนะครับเขาก็ไปฝึก ไปฝึกใหม่เลยฮะเรียกว่าเป็นเรียนกันใหม่แต่ มันก็ต้องก้าวมาจาก สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับก็มาดูกันต่อครับเรื่องของข่าวสารทางด้านวงการทหารนะครับที่มันปรากฏในช่วง สองวันที่ผ่านมาฮะจากกรณีที่สหรัฐอเมริกาครับให้โบนัสกัมพูชา หนึ่งฮะก็คือการกลับมาซ้อมรบกันอีกครั้งหนึ่งโดยใช้รหัสว่าอังกอร์เซนติเนลครับที่อดีตที่ผ่านมาทั้งสองกองทัพเนี่ยต่างก็เคยมีการเข้ามาซ้อมรบร่วมกันท่านผู้ชมครับ แต่ว่ามันก็ห่างหายกันไปนานครับตั้งแต่ในปี สองพันสิบเจ็ด เนื่องจากว่าความสัมพันธ์ระหว่างจีนและกัมพูชาก็แน่นปึก ฮุนเซนก็เรียกว่า เอียงเลยฮะ เอียงตาช่างเลย หันหลังให้สหรัฐอเมริกาแล้วก็เอียงมาทางจีน เมื่อกัมพูชากับจีนก็คบกันไปคบกันมาก็พอที่จะรู้ไส้รู้พุงฮะก็คือต่างฝ่ายก็ต่างต้องการแหละนะฮะ ในสิ่งที่ตนต้องการแต่ปรากฏว่ามันไม่ได้อย่างที่ตนเองต้องการ มันก็มีความจำเป็นแล้วฮะจะต้องเดินถอยออกมาบ้าง เมื่อมีการถอยออกมาบ้างฮะ สิ่งที่กัมพูชากำลังกระทำก็คือโน่น หันไปจิจะ กับอเมริกาแล้วนะฮะก็เนื่องมาจากว่าคบจีนอย่างเดียวคงไม่ไหวแล้วคงต้องคบกันในหลายชาติ มันก็เลยเป็นเรียกว่าปฐมบทนะฮะของข้อตกลงสันติภาพ ถ้าหากว่าเราย้อนไปท่านผู้ชมครับถ้ากัมพูชาเนี่ยยังคบจีนอยู่ครับ วันที่ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาก็คงไม่มีประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ถูกไหมฮะ ก็เพราะว่าเขายังคบจีนอยู่จีนก็คง ต้องการเข้ามาไกล่เกลี่ยและก็เป็นตัวกลาง แต่การที่สหรัฐอเมริกาเข้ามาเนี่ยเราต้องยอมรับว่ามันเป็นความประสงค์ของกัมพูชาครับไม่ได้มาจากประเทศไทย แต่ว่าเราเนี่ยต้องโดนฮะซีนของมหาอำนาจเนี่ยดึงเราไปร่วมวง เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องที่ผมบอกว่า สหรัฐอเมริกาเนี่ยให้โบนัสนะตอบแทนกัมพูชาเรื่องการซ้อมรบเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติฮะของการฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองฝ่าย แต่เรื่องของการไฟเขียวปลดล็อกที่จะขายอาวุธให้แก่กัมพูชาตรงนี้แหละท่านผู้ชม มันก็จะเป็นข้อพิจารณากันอีกฮะ ซึ่งเราก็มีการเอาเรียกว่าเคยปล่อยข่าวนะ บอกว่า เอฟ สิบหก เนี่ยมันไม่ไกลเกินเอื้อม เขมรมันก็ซื้อได้ ไม่ใช่ว่าซื้อไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นอย่าโลกสวย แต่คำว่าซื้อได้เนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะซื้อกันในปีนี้ปีหน้าหรืออีกสองปีสามปี มันอาจจะต้องใช้เวลาอีกนานฮะอีกอาจจะเป็นแปดปีสิบปีก็ตามแต่ มันขึ้นอยู่กับการปรับปรุงความสัมพันธ์นะระหว่างกัมพูชากับสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันจะได้แค่ไหน แล้วเรื่องของการขายท่านผู้ชมครับ ผมเนี่ยก็เคยอธิบายนะในหลายๆคลิปที่ผ่านมานะ ในช่วงปีเนี่ยก็บอกว่า ถ้าท่านผู้ชมเป็นแฟนคลับช่องผมนะจะรู้นะ ผมมักจะมีการพูดถึงว่าโอ้ย กัมพูชาเนี่ยนะครับมันจะซื้อ เอฟ สิบหก เนี่ยฝันไปเถอะ ยังไงอเมริกาก็คงไม่ขายฮะในช่วงเวลานี้ก็เนื่องจากเหตุผลอะไรรู้ไหม หลายอย่างเลยฮะ หนึ่งกระตังมันไม่มีจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อนะครับ ประเทศก็กำลังถังแตก จะเอาที่ไหนมาซื้อครับสองนักบินฮะมันไม่ใช่ว่าปีนี้ไปฝึกแล้วปีหน้ามันจะเอา เอฟ สิบหก กลับมาไม่ใช่ มันต้องใช้เวลาท่านผู้ชมครับ หลายปีฮะ อย่างน้อยก็ต้องมีอ่ะ สองสามปีหลักสูตรแบบเร่งด่วน มันก็ต้องมีเหมือนกับที่นักบินยูเครนเนี่ยนะครับเขาก็ไปฝึก ไปฝึกใหม่เลยฮะเรียกว่าเป็นเรียนกันใหม่ แต่มันก็ต้องเริ่มต้นจากเครื่องบินฝึกขั้นต้นถูกไหมฮะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วการฝึกเครื่องบินค่ายสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันก็ต้องไปฝึกอ่ะเหมือนกับที่นักบินไทยฝึกเนี่ยไม่ใช่ว่าฝึก เอฟ สิบหก เลยมันก็ต้องไปอยู่ในโรงเรียนการบินก่อนฮะเป็นโรงเรียนการบินขั้นต้นเนี่ยนะครับอาจจะเป็นพวกเครื่องบินอ่ะขนาดเล็ก แล้วก็โตมาหน่อยก็เป็นพวกเครื่องบินไอพ่น แล้วก็มาสู่เครื่องบิน เอฟ สิบหก ครับเรียกว่าก็ไต่ไปตามเพดานน่ะก็อย่างที่บอกว่ามันก็คงต้องใช้เวลาสามปีเนี่ยก็คิดว่าต้องขึ้นไป มันขึ้นอยู่กับพื้นฐานของนักบินด้วยแต่ว่า ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยยังไม่มีพื้นฐานในตรงนี้มากนักเขาก็คงต้องส่งนักบินฮะไปเรียนนะในโรงเรียนอากาศที่ฝ่ายของอเมริกาเนี่ยจัดให้เพราะฉะนั้นเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไปเรียนฮะ แต่ว่าการจะซื้อ เอฟ สิบหก เนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาฮะผมบอกได้เลยแหละแปดปีเนี่ยขึ้นไป กว่าจะได้มีกว่าจะมีการปรับปรุงกองทัพกว่าเขมรมันจะมี เอฟ สิบหก ครับเราเองก็ไปไหนๆแล้วนะครับในช่วงเวลานั้นเราก็บอกว่าเออเราก็คงใช้กริปเพนกันหมดแล้ว หรือถ้าหากว่า อเมริกาเขาจะใจดีให้เราอาจจะขาย เอฟ สามสิบห้า เอ ให้ในอนาคตมันก็เกิดขึ้นได้ ถ้าหากว่าเขาเนี่ย บอกว่าไปสู่ Gen หก แล้วนะครับ ในช่วง ห้า ปี แปด ปีที่จะถึงนี้ เราเองเนี่ยอาจจะมองว่า เอฟ สามสิบห้า ในช่วงเวลานั้น อาจจะไม่อยู่ในหางตาของอเมริกาแล้วก็ได้ เขาก็คงจะต้องขายให้แก่เรา แต่ว่าในขณะที่เขมร ถ้ามันจะซื้อเนี่ยนะครับ มันก็ต้องมีกระตังก่อนเป็นพื้นฐานเลย แล้วเงินที่ใช้เนี่ยไม่ใช่น้อยนะ เยอะเลยฮะ งบประมาณในการไปซ่อมบำรุงเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก เนี่ยดีไม่ดีนะ ในส่วนของอื่นๆเนี่ย มันลำบากเลยฮะ กองทัพบกก็ลำบาก กองทัพเรือก็ลำบาก เพราะว่างบประมาณส่วนใหญ่แล้ว มันจะไปกระจุกตัวอยู่ที่นั่น เนื่องเพราะว่าเขมรเนี่ยมันซื้ออะไรที่มันแบบไฮโซ high-end เลยก็ไม่ได้ฮะ เพราะงบประมาณนี่แหละท่านผู้ชมครับ ปัจจุบันนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่างบประมาณเนี่ยมันก็ไม่เพียงพอ ขนาดงบประมาณที่จะมีการเข้าไปบูรณะซ่อมแซมรถถังเก่ามันยังคงมีปัญหาเลยฮะ แล้วก็การซื้ออาวุธใหม่เนี่ยมันก็ยังคงไม่มีกระตังไปซื้ออาวุธใหม่ มีแต่การขอบริจาคจากจีนก็เท่านั้นเอง ผมถึงบอกว่าไอ้ช่วงเวลาเนี่ยนะฮะยังไงมันก็ไม่ซื้อหรอก ต่อให้อเมริกาเขาขายให้มันก็ไม่ซื้อ ก็เพราะว่ามันไม่มีกระตัง ถึงแม้ว่ามันมีกระตังมันก็ยังไม่ซื้อหรอกครับ แต่ว่าชาวกัมพูชาเนี่ยอยากจะได้อยากจะลงขันกันฮะเราก็อ่ะไหนๆมันจะปั่นข่าวแล้วเราก็ช่วยมันปั่นข่าวแล้วกันนะฮะ เผื่อมันจะได้ชื่นใจบ้าง บอกว่าไทยมีการรายงานข่าวว่าเขมรมันจะซื้อเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก แล้วท่านผู้ชมครับ เอฟ สิบหก เนี่ยจะซื้อก็ซื้อไปนะครับ เรื่องของเขาเราไม่เกี่ยว แต่เราก็เลยมองว่ายังคงไม่มีปัญญาแล้วถ้าหากว่าจะไปซื้อ เอฟ สิบหก บล็อก เจ็ดสิบ ป้ายแดงไม่มีทางฮะ เราถามว่าดูได้จากอะไร เราดูได้จากกองทัพอากาศฟิลิปปินส์ท่านผู้ชมเห็นไหม กองทัพอากาศฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับเขาโตมากกว่ากัมพูชาสิครับฟิลิปปินส์ตอนเนี้ยเขาก็มีเครื่องบินแบบ เอฟ เอ ห้าสิบ ไปแล้วเขาเริ่มไปแล้ว ตอนนี้เขาก็มีโครงการสิ อยากจะซื้อเครื่องบินขับไล่ขนาดกลาง แต่ว่าในขณะที่กัมพูชาเนี่ยเครื่องบินขนาดเบายังไม่มีเลยฮะ และจะฝันไป เอฟ สิบหก เนี่ยก็บอกว่ามันไม่มีทางแล้วในช่วงเวลานี้ เครื่องบินฝึกมันก็ต้องมาก่อนฮะ เครื่องบินโจมตีขนาดเบามันก็ต้องมาก่อน ก่อนที่จะมี เอฟ สิบหก ครับ